สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับร้านฮิปโปออดิโอเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับมิกเซอร์ซึ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับของตัว Apollo Live นะครับ802 BT นะครับซึ่งตัวนี้เป็นมิกเซอร์อนาล็อกนะครับซึ่งลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหามิกเซอร์ไปใช้งานนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำพี่ๆทุกท่านนะครับตัวนี้ก็คุณภาพดีเสียงดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับว่า mix ตัวนี้นะครับมีปุ่มอะไรมาให้บ้างมีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ให้ดูทีละจุดเลยว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับในส่วนของช่องไมค์นะครับผมช่องไมค์นะครับ1-4นะครับผมจะเป็น combo jack นะครับ1-4 เป็น combo jack นะครับเสียบได้ทั้ง jack phone แล้วก็ XLR นะครับด้านล่างครับจะมีในส่วนของช่อง Insert นะครับตัวนี้ไม่ใช่ช่องไลน์นะครับตัวนี้เป็นช่อง Insert นะครับไว้สำหรับ Insert อุปกรณ์อย่างอื่นเข้ามา ส่วนด้านล่าง ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของปุ่มไฟ phantom 48 โวลต์นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถจ่ายไฟ phantom แยกอิสระแต่ละช่องได้ ส่วนถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม gain ปุ่ม gain ก็คือไว้เพิ่มอัตราการขยายของเสียงในส่วนของภาค Input มีปุ่ม gain ให้ด้วยนะครับ ส่วนถัดลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม low cut นะครับ low cut ความถี่ในแต่ละช่องได้ด้วย EQ ครับ EQ ตัวนี้รุ่นนี้ให้มาทั้งหมด 4 band มีย่าน High นะครับแล้วก็จะมี PRE นะครับ EQ นะครับคือ EQ Sweep เราสามารถกวาดหาความถี่แต่ละความถี่ได้นะครับก็จะมีในปุ่มตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็จะมีปรับ mid ปรับ low EQ ในแต่ละช่อง 1-4 นี่มีมาให้ 4 band ถัดมาด้านล่างครับก็จะมีในส่วนของ AUX นะครับเป็น aux นะครับ1 2 3นะครับผมมี3 aux นะครับซึ่งตัว ช่องที่1นะครับก็จะเป็นในส่วนของ aux 1อันนี้ aux 2นะครับซึ่ง aux 2นี่ก็จะมีในส่วนของปุ่ม PRE มาให้ด้วยนะครับ คือแยก fader ให้ด้วยนะครับผม สำหรับตัวปุ่มนี้นะครับถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปล่อยเอฟเฟกนะครับ ก็คือตัว aux 3นะครับปล่อยเอฟเฟก FX นะครับผมอันนี้เวลาเราเพิ่มเอฟเฟกเราปรับช่องนี้ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม pan ครับซ้ายขวา เป็นปุ่ม balance ตรงนี้นะครับปุ่ม pan PAN แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มสวิตช์ mute นะครับเปิดปิดช่องแต่ละช่องนะครับเมื่อเราจะใช้งานช่องไมค์แล้วก็กด on ก็คือจะขึ้นไฟสีฟ้าถ้าเราไม่ใช้ก็กดเด้งขึ้นมาก็จะเป็นสีแดงอันนี้คือปุ่มสวิตช์เลือกการใช้งานนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของกรุ๊ปนะครับ ก็จะมีในกรุ๊ปนะครับ ซึ่ง mix ตัวนี้จะให้มาทั้งหมดก็2กรุ๊ปกรุ๊ป1กรุ๊ป2ก็จะมีสวิตช์ให้เราเลือกกรุ๊ปใช้งาน 1 แล้วก็มี main out นะครับ ก็คือ ในการใช้งานนะครับของตัวช่องในแต่ละช่องนี้มันจะมีสวิตช์ให้เลือกทุกตัวนะครับ ว่าเราจะใช้ช่องไหนไปออกกรุ๊ปหรือออก main แล้วก็กดเลือกฟังก์ชันด้วยนะครับผมถ้าเราจะ ให้ออก main out เราก็ต้องกดสวิตช์ตัวนี้เลือก main out ให้ออกกรุ๊ปด้วยแล้วก็เลือกปรับกรุ๊ปไปด้วยนะครับ ทั้ง 2 ปุ่มเลยกดลง ส่วนสไลด์นะครับ ตัวนี้ออกแบบดีไซน์นะครับ สวยงามนะครับผมก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบนะครับเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับสไลด์ เหมือนปุ่ม EQ <laughs> นะครับเหมือนปุ่ม EQ เลยพวก EQ ที่เป็นปุ่มสไตล์นี้นะครับผมก็ เก๋ไปอีกแบบนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่ม PFL นะครับไว้สำหรับเช็คสัญญาณเสียงนะครับ ปุ่ม PFL เวลาใช้งานกดปุ่มลงไปก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมาด้วย PFL นะครับก็คือตามที่ผมอธิบายมา 1-4 ใช้งานเหมือนกันนะครับ เรามาดูช่อง 5/6 แล้วก็ 7/8 นะครับ ช่อง 5/6 แล้วก็ 7/8 นี่เป็นช่อง line in นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีในส่วนของลายช่อง jack phone มาให้ด้วยด้านล่างเห็นไหมครับ ก็จะมี combo แล้วก็ เป็นช่อง line in ตรงนี้นะครับ เป็นช่องสเตอริโอนะครับผม เวลาเราเสียบนะครับ เปิดเพลงอะไรเราก็เสียบ 2 ช่องนี้นะครับ สองช่องนี้ ส่วน 1-4 เนี่ยมันจะเป็น insert นะครับ ลูกค้าก็ดูให้ดีด้วยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ insert อันนี้เป็น line in นะครับ line in จะมี 5/6 แล้วก็ 7/8 นะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของปุ่ม 48 โวลต์นะครับ เหมือนกัน 2 ช่องนะ เวลาเรากดลงไปก็จะมีไฟแสดงผลขึ้นมานะครับ แล้วก็ปุ่ม gain ครับ ตัวนี้ปุ่ม gain นะครับ ปุ่ม gain ก็คือปรับเลือกความดังนะครับ ในส่วนของอัตรา input เข้ามานะครับ มีปุ่ม low cut ให้ด้วยนะครับผม 2 ปุ่มในแต่ละช่องนะครับ เป็น low cut แล้วก็ EQ นะครับในแต่ละในช่องนะครับของตัว 5/6 แล้วก็ 7/8 นะครับ มีปุ่ม High นะครับ ปุ่ม Mid แล้วก็ปุ่ม Low สองช่องนี้ก็ให้ EQ มา3 band ถือว่าให้มาเยอะนะครับ มีปุ่ม Aux นะครับ 1 2 3 นะครับแล้วก็มี PRE เหมือนกันกับ1ถึง4นะครับผม มีปุ่ม pan ครับ ซ้ายขวาแล้วก็ Effect แล้วก็มีปุ่ม on การใช้งานเหมือนกันนะครับ1ถึง4เหมือนกันเลย ส่วนถัดมานะครับในช่องถัดมาด้านบน แท็บ Input นะครับผมก็จะมีในส่วนของ Jack RCA นะครับ LR เวลาเราจะเสียบสายจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือมือถือเราสามารถเสียบเข้าตรงนี้ได้นะครับเสียบเข้าตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีในส่วนของ volume ปรับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะใช้งานร่วมกัน กับตัวแท็บด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ out นะครับ เป็น REC นะครับผมเราสามารถเอาสัญญาณตรงนี้ไป record ได้นะครับ หรือไปเข้าอุปกรณ์เครื่องเสียงอื่นได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ Return นะครับ เมื่อเราต่อร่วมอุปกรณ์นะครับ อย่างเช่นเราต่อเอฟเฟกต์นอกอย่างนี้เราสามารถ return เข้ามาที่ช่องได้นะครับ มีช่อง return ให้ด้วย ถัดมาด้านบนนะครับ ในส่วน XLR ตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเป็น group out นะครับ เราสามารถแยกสัญญาณนะครับ จาก main LR นี่เป็น group out ได้นะครับ เราก็เลือกใช้งานนะครับ ว่าเราจะใช้ main หรือใช้เป็น group out ตรงนี้เป็นสัญญาณ output นะครับ ตรงนี้เป็น main out ตรงนี้เป็น group out นะครับ ด้านล่างก็จะมี aux 1 2 3 นะครับ การใช้งาน aux ก็ได้ 3 นะครับผมถ้าเราใช้เป็นมอนิเตอร์ก็ 1 2 นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเอฟเฟกในตัวเครื่องเราก็สามารถใช้เป็น aux ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นช่อง footswitch นะครับ ไว้สำหรับต่ออุปกรณ์ร่วมภายนอกนะครับผม ช่อง phone output นะครับ ตัวนี้เป็น phone output ก็เสียบหูฟังครับพูดง่ายๆเสียบหูฟังนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ knob ปรับนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นกลมๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ knob ปรับของโหมดบลูทูธแล้วก็ USB นะครับ เมื่อเราเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปนะครับ เราก็สามารถปรับเลือกเพลงนะครับ ก็คือหมุนนะครับ มันก็จะเลื่อนเป็น 1 2 3 4 ไปนะครับ ถ้าเรากด connect ลงไปก็คือเป็น stop หยุดนะครับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น play นะครับ ก็คือใช้งานนะครับ ปุ่มโหมดครับตรงนี้ถ้าเรากดลงไปหนึ่งครั้งก็จะเป็นในส่วนของโหมดบลูทูธนะครับนี่มันจะมีสวิตช์โหมดให้เราเลือกการใช้งานอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลือกนะครับพารามิเตอร์แล้วก็โปรแกรมนะครับ knob ตรงนี้คือเลือกโปรแกรมการใช้งานของเอฟเฟกนะครับ เรามีเอฟเฟกให้เลือกใช้งานถึง 99 โปรแกรม ถ้าเราจะใช้โปรแกรมไหนเราก็ ดูตัวเลขตามตรงนี้นะครับ แล้วก็กดล็อกด้วย 1 ครั้งนะครับ เพื่อจะ ล็อกเอาโปรแกรมตัวนั้นใช้งานนะครับ ก็มี ตัวปรับพารามิเตอร์ด้วยนะครับหางเสียงนะ โอเคนะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ ตรงช่องนี้นะครับผม เราจะเห็นคำว่า USB เห็นไหมครับ อยู่ที่ช่อง คำว่า USB ตรงนี้ก็คือเป็นช่องไว้สำหรับเปิดเพลงนะครับ เปิดเพลงจาก บลูทูธแล้วก็แฟลชไดรฟ์ถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์หรือบลูทูธลงช่องนี้นะครับ เราจะปรับแต่งอยู่ที่ช่อง USB ตรงนี้นะครับ สำหรับปุ่มต่างๆ ก็เหมือนกันกับช่องไมค์ มีปุ่ม group ปุ่ม main นะครับ แล้วก็ PFL มี pan มีเอฟเฟกก็มี aux อะไรให้ด้วย บลูทูธนี่จะมีในส่วนของ EQ อยู่แค่ 2 band นะครับ ย่าน High แล้วก็ย่าน Low นะครับ ย่าน High ย่าน Low แค่ 2 band เท่านั้นนะครับสำหรับในช่องของ USB Bluetooth นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของ Effect นะครับเราจะเห็นตัว FX นะครับ เราสามารถ ในช่องของ Effect มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็มีในส่วนของ send นะครับ send aux 1 send aux 2ได้ด้วยนะครับ เราสามารถปล่อย Effect นะครับไปที่ aux ได้ด้วยนะครับผม send 1 send 2นะครับ มีปุ่ม aux 1 2สำหรับตัว EQ ตัว Apollo นะครับ EQ ด้านบนนะครับ 7 band ก็จะเป็นในส่วนของ EQ ของ Main Output นะครับ ใช้ร่วมกัน LR นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ EQ Group นะครับผม ด้านล่างครับก็จะมีในส่วนของ สไลด์นะครับของ group นะครับ 1 2 แล้วก็ Main Out LR นะครับผม ก็จะมีตัว EFL ด้วยนะครับ ก็คือ ปุ่มกดเช็คสัญญาณนะครับ ทั้ง 2 ตัว ก็จะมี on mute นะครับของช่อง group แล้วก็ Main LR ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Return ก็จะใช้งานกับช่อง Return ด้านบนนะครับ มีปุ่มแท็บการใช้งานช่อง phone นะครับ อันนี้ก็จะเป็น on EQ นะครับ EQ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็เวลาใช้งานแล้วก็กด on นะครับ ถ้าขึ้นสีแดงก็คือไม่ได้กดผ่าน EQ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว มิกเซอร์ Apollo Live นะครับ 802 BT นะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงครับ 3,900 นะครับ ก็ ฟังก์ชันครบครันนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็สนจิตสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้านฮิปโปออดิโอของเรานะครับ หรือลูกค้าอยู่ไกลก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Lazada Shopee นะครับ หรือมาลองเลือกชมที่หน้าร้านได้นะครับ โอเคครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่นี่ก็ผมช่างบองแล้วก็ทีมงานนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ